ถ้าเตรียมสอบคณิต A-Level ไม่ทันจริงๆให้ทำตามคลิปนี้ เป็นเทคนิคที่พี่ขอยืมมาจากน้ำใสที่สอบติดบัญชีจุฬาที่เป็นลูกศิษย์พี่เมื่อประมาณสามปีที่แล้ว และพี่มองว่ามันเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยก่อนเริ่มเตรียมตัวสอบ นั่นก็คือการวางแผน ซึ่งในส่วนของน้ำใสเองเนี่ยสิ่งที่เขาวางแผนคือเขาไม่ได้วางแผนเก็บครบทุกบทฟังอีกรอบนะเขาไม่ได้วางแผนเก็บครบทุกบท อย่างตัวน้ำใสเองที่มาปรึกษาพี่อ่ะบทที่เขาเทแน่ๆเลยมีอยู่สองบทก็คือหนึ่งตีโกณแล้วก็สองคือความน่าจะเป็นคือทิ้งบทนี้ไปเลยหมายถึงเจอแล้วมั่วได้เลย แล้วเขาก็มาเน้นบทที่เหลือแบบเอาหนักๆเอาให้แม่นๆเจาะลึกไปเลย ซึ่งถ้าเตรียมไม่ทันจริงๆพี่มองว่าวิธีแบบน้ำใสอ่ะดีมาก เพราะว่าเวลาข้อสอบออกแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ได้เอาง่ายๆไม่ได้เอาพื้นฐานมาออกน้องต้องรู้หลักการต้องรู้สมบัติประมาณหนึ่งแล้วการที่เราจะแม่นหลักการแม่นสมบัติได้เราต้องเจอโจทย์บทนั้นแบบเยอะมากๆแม้กระทั่งสสวทคณิตสามัญแพทหนึ่งคือทำให้ครบเอนทานอย่างเงี้ยทำให้ครบหมดเลยยิ่งทำเยอะน้องยิ่งรู้ลึกเกี่ยวกับโจทย์บทนั้นแล้วยิ่งส่งผลดีกับน้องเวลาเข้าห้องสอบจริงครับ พอน้ำใสตัดสองบททิ้งใช่ไหมเขาก็จะมีเวลาในการทำโจทย์บทอื่นๆเยอะมากขึ้น ทีนี้ในส่วนของน้องเองอ่ะน้องจะต้องเป็นคนแพลนเองว่าน้องจะเก็บบทไหนหรือน้องจะตัดบทไหนขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดส่วนตัวเลยนะ คือมันแล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยนะเช่นสมมติน้องชอบตีโกนแต่พี่ไม่ชอบอย่างเงี้ยถ้าน้องชอบน้องก็ต้องเก็บใช่ไหมพี่ไม่ชอบพี่ก็ต้องเทอย่างเงี้ยคือแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้อสอบย้อนหลังสามปีเนาะของคณิตหนึ่งเนาะว่าแต่ละบทออกกี่ข้อบ้างเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจของเรา อันดับแรกเห็นปะเป็นบทเซตเซตนี่ถ้ามองย้อนหลังสามปีออกหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อคือออกแน่ๆหนึ่งข้อแต่พี่ว่ามันน่าเก็บแล้วก็มันออกง่าย ส่วนตรรกศาสตร์เห็นปะสองข้อสองข้อสองข้อตรรกศาสตร์ออกแน่ๆสองข้อ จำนวนจริงอย่างเงี้ยสองข้อสองข้อสองข้อจำนวนจริงนี่ออกแน่ๆสองข้อฟังก์ชันออกหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อแล้วตัวพี่เองมองว่าฟังก์ชันเวลาออกแม่งออกแนวยากนะเออเออถ้าไม่ทันก็อาจจะพักไว้ก่อนก็ได้ฟังก์ชันนะ ในส่วน Expo Log อย่างเงี้ยสองข้อสองข้ออันนี้คือเป็นบทง่ายแล้วก็น่าเก็บนะพี่แนะนำว่าให้เก็บบทนี้นะ Expo Log ถัดมาเป็นภาคตัดกรวยออกสองข้อสองข้อสองข้อคือเนื้อหาแม่งโคตรเยอะถ้าไม่ถนัดจริงๆทิ้งไปได้เลยแล้วก็น้อง น้องสังเกตว่าแม่งสองข้อเท่ากับตรรกศาสตร์ คือตรรกศาสตร์แม่งเนื้อหาแม่งน้อยกว่าเยอะมาก พี่ก็เลยเชียร์ว่างั้นถ้าต้องเลือกอะเอาตรรกศาสตร์ดีกว่า อันนี้ในความเห็นของพี่นะ ถัดไปก็เป็นตรีโกณสองข้อสองข้อสองข้อ เมทริกซ์หนึ่งข้อ เวกเตอร์สองข้อ จำนวนเชิงซ้อนสองข้อ ความน่าจะเป็นอย่างเงี้ยสามข้อเนี่ยน้องแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยลำดับและอนุกรมเห็นน้องเห็นดอกเบี้ยป่ะคือมันจะมาควบคู่กันก็คือเป็นเป็นบทเดียวกันนะลำดับอนุกรมแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นแนวประยุกต์มาแน่ๆสามข้อแคลคูลัสสามข้อสถิติและตัวแปรสุ่มถือว่าเป็นบทเดียวกันสี่ข้อแสดงว่าสถิตินี่คือเป็นบทที่ออกเยอะที่สุดของ A-Level คณิตหนึ่งเลยเพราะว่าเนื้อหามันเยอะด้วย สุดท้ายท้ายสุดถ้าน้องมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเผื่อพี่อธิบายไม่ครบแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาทยอยตอบครับผม